พา พามาชมป่าไผ่นะคะ พามาชมป่าไผ่ค่ะ ดูสิคะ มีแต่ต้นไผ่ทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ ป่าไผ่นะ ไผ่ลวกค่ะ ไผ่ลวก เห็นไหมคะ พามาชมบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ ชมป่าไผ่ พร้อมกับบรรยากาศสายลมเย็นๆ พัด มาเรื่อยๆนะคะ พัดมาตลอดเวลาค่ะ เห็นไหมคะ ป่าไผ่ทั้งนั้น พาพี่ๆมา มาชมดูป่าไผ่นะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังจะมีวิวค่ะ ด้านหน้าจะเป็นป่าไผ่ ด้านหลังจะมีวิวอีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมคะ จะเป็นภาพที่สวยไปอีกแบบหนึ่ง ดูดีไปอีกแบบหนึ่ง ชมบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ เห็นไหมคะ เห็นไหม ดู ตรงนี้มีแต่ป่าไผ่นะคะ ป่าไผ่ลวก ป่าไผ่เลี้ยง ป่าไผ่ลวก ป่าไผ่เลี้ยง แล้วก็จะมีไผ่ใหญ่ไผ่หนามกอหนึ่งเห็นไหมคะ นี่คือป่าไผ่ไผ่หนามนะคะ นี่คือไผ่ลวก นี่ไผ่ลวกค่ะ นี่ก็ไผ่ลวก โน้นจะเป็นไผ่เลี้ยง อยู่หน้า เห็นไหมคะ เห็นวิวทิวทัศน์ไหมคะ ลมพัดเย็นสบาย เห็นไหมคะ มีลมพัดมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เย็นสบาย ดูสิ เห็นไหมคะ มีแต่ป่าไผ่ทั้ง มองไกลๆจะเป็นวิวอีก เห็นไหมคะ ดูสิคะ ไม่มีอะไรนะ มีแต่ป่าไผ่ มีแต่ป่าไผ่นะเนี่ย ป่าไผ่ทั้งนั้น พาพี่น้องมาชมป่าไผ่ ชมวิวทิวทัศน์ ดูป่าไผ่กันนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศนะคะ จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ จะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหม นี่เป็นด้านข้างด้านซ้ายมือนะคะ จะมาด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นป่าไผ่ จะเป็นป่าไผ่นะคะ ป่าไผ่จะอยู่ด้านหน้าค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหม ด้านหน้าจะเป็นป่าไผ่ มีทั้งไผ่ลวก ไผ่เลี้ยง ไผ่หนาม ไผ่ใหญ่นะคะ นู่นประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือด้านข้างค่ะ ด้านข้างซ้ายมือ ด้านข้างซ้ายมือ จะโน้มมาเรื่อยๆนะคะ มาอยู่ด้านหน้า ด้านหน้าแล้วก็ไปด้าน ด้านขวาค่ะ ด้านขวา ด้านขวามือนะคะ จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ จะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมคะ จะไม่มีบ้านคนนะคะ ช่วงนี้ไม่มีบ้านคน บ้านคนจะอยู่นู้นข้างหน้าไกลมาก เกือบร้อยเมตร จากนี้ไปบ้านคน นี่ค่ะ ชมนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้บรรยากาศซ้ายมือ บรรยากาศซ้ายมือกับบรรยากาศซ้ายมือ จะโน้มมาเรื่อยๆ โน้มมาเรื่อยๆ ขึ้นขวามาเรื่อยๆนะคะ ขึ้นขวามาเรื่อยๆ จะเจอต้นไผ่ จะเจอต้นไผ่ค่ะ เห็นไหมคะ มาเรื่อยๆ จะเป็นอีกมุมหนึ่ง เป็นป่ากล้วย ตรงนี้เป็นป่ากล้วย เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงลมไหมคะได้ยินเสียงลมไหม ลมพัดเย็นมาก เย็นสบายมากเลย ธรรมชาติมากๆเลยธรรมชาติ เห็นไหมคะ จะเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยไปอีกแบบนึง แตกต่างจากในเมืองนะคะแตกต่างจากในเมืองค่ะ ธรรมชาติ ชมวิว เห็นไหมคะเห็นไหมคะ นะคะเห็นไหมจะแพนกล้องไปเรื่อยๆนะคะจะแพนกล้องไปเรื่อยๆ แพนมาซ้ายมือค่ะแพนมาซ้ายมือ ซ้ายมือจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศซ้ายมือ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง นะคะโน้มมา แพนกล้องมาขวามือก็จะเจอป่าไผ่นะคะ นี่นะคะ ทางนี้จะเป็นป่าไผ่ นี่ คือป่าไผ่นะคะ เห็นไหม ถ้าแพนกล้องมาซ้ายก็จะเจอ นี่บรรยากาศประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ ถ้าแพนมาเรื่อยๆเห็นไหมไกลๆจะเจอบ้านคน ถ้าแพนกล้องมาขวาเรื่อยๆก็จะเจอป่าไผ่ เห็นไหมคะ ถ้าแพนกล้องมา ถ้าแพนกล้องมาเรื่อยๆมาขวาก็จะเจอป่าไผ่ แล้วก็จะเจอเนี่ยธรรมชาติแบบ ป่ากล้วย เห็นไหมป่ากล้วย เห็นไหมคะ นี่ไง